โอเค ก็มาถึง อีกวัดหนึ่ง วัดอะไรนะเขาบอก วัดสมเด็จ ไอ้วัดสมเด็จนะ วัดไทย ก็ วัดกะเหรี่ยงที่เป็นโบสถ์จมน้ำนะ เมืองมาดานี้ก็เป็นวัดมอญ พม่า ส่วนนี่ก็ต่อไปที่เราจะไปนี่คือ วัดไทย ชินราช วัดไทยไม่จมนะ อ่า ก็ ไทยเราถึงรบชนะนะเพราะว่า <laughs> ไทยเรา พื้นที่ดีกว่านะ ไม่น่าทำไมไทยเราถึงชนะบ่อย เพราะว่าพื้นที่ทำเล ดีอยู่บนเขาอยู่สูงกว่า แต่ประวัติเราก็ไม่รู้นะ ว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเป็นข่าวอีก เราอย่าไป เราไม่รู้เราก็อย่าไปพูดนะประวัติศาสตร์ ไปหาข้อมูลอ่านหนังสือ เปิด Google เอาแล้วกันนะ อันนี้คือคลิปเที่ยว ไม่ค่อยมีสาระหรอก เดินขึ้นมาถึงแล้ว <sighs> เหนื่อย ใช้ได้อยู่ นิดหน่อย อืม ไทย ก็จะมี ผ้าคลุมคลุมนะกันฝนกัน เพราะว่าเพื่อให้ คงสภาพเดิมไม่ให้โดนฝนโดนอะไรเยอะ ก็เป็น วัดไทยที่ไม่จมน้ำนะเพราะว่าทำเลดีอยู่บนเขา ได้เปรียบกว่าวัดวัดอื่น นะ ได้เปรียบกว่าวัดกะเหรี่ยงวัดมอญ ก็เดี๋ยวเข้าไปสักการะ นะไป ด้านในก็สูงโปร่งนะ แต่อาจจะผุพังไปเยอะก็ตามกาลเวลา น่าจะหลายร้อยปี ก็ข้างในร่มเย็นมาก มหัศจรรย์ อ่า ข้างนอกร้อน แต่พอเข้าในนะ เหมือนมีลมหรือมีอะไรสักอย่าง มันอากาศมันดูเย็นๆ ชุ่มชื้นนะ เอาละครับก็อธิษฐานอธิษฐานสักการะขอพรเรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมานะ ชันหน่อยนะมาเดี๋ยวมันหมดละ เดี๋ยวนั่งเรือกลับโอเค จบและสามวัด เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเรือกลับที่พัก นี่ มันก็จะอยู่สามมุมพอดีเลยนะ วัดพม่า วัดกะเหรี่ยง วัดไทย แล้วก็ส่วนแม่น้ำก็เหมือนสามสามมุมอ่ะ มาบรรจบกัน เรียกกันสามประสบนะนะสามประสบ เพราะว่าไหลไหลมาจากสามที่นะ จากมอญกะเหรี่ยง แล้วก็ไทย เป็นชนพื้นเมืองนะ สามที่นะ ก็ตามกาลเวลา สามแหล่งมาบรรจบกัน ก็เลยเรียกสามประสบ โอเค ก็เดี๋ยว ถือว่า คุ้มค่ากับการมาที่สังขละบุรี ก็เป็นที่ต้องมานะ ก็มีสะพานมอญ แล้วก็นั่งเรือมาดูมาชมสักการะสามวัด ก็จริงๆก็วัดก็ศาสนาพุทธอะเนาะ เราก็ไม่เกี่ยงชนชาติหรอกว่าจะเป็นวัดของประเทศไหนของชาวอะไร แต่มันก็ถือว่าเป็นเป็นพุทธเหมือนกันหมด ก็ควรจะสักการะทั้งสามที่นะ ประมาณนี้ อืม เอาละหลังจากที่ นั่งเรือชมเที่ยวสามวัด เสร็จก็ เข้ามา มาเดินเล่นที่ตลาดได้ ตลาดเขาเปิดทุกวันนะก็มาหาของกิน หาอาหาร ก็มีคนแนะนำนะว่ามาให้มาตลาดเพื่อมาหา อาหารของมอญอ่ะพื้นเมืองมอญนะ ไม่รู้เป็นแบบไหนนะเขาให้มาหา ก็ลองมาดูอะเนาะ ไม่รู้ว่า อาหารมอญเป็นไง แท้ๆนะ ก็ลองเดินดูอะนะ ตลาดก็เหมือนตลาดทั่วไปนะ ก็ลองก็เดินไปเรื่อยๆยำ คนมอญเขาแนะนำให้มาฝั่งนี้นะ ของกิน เพราะว่าฝั่งมอญเขาจะไม่มีอะไรเลยนอกจากเสื้อผ้า คนมอญแท้ๆแนะนำมานะ อันนี้ก็เป็นตลาดของสังขละนะ ทั่วไปตลาดเหมือนคนไทย ตลาดไทยแหละปกติเออมันเหมือนคนไทยได้ไง แต่แค่อาหารอาหารพื้นบ้านของมอญนะ มาอยู่ฝั่งนี้ ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่า เออหน้าตาเป็นไงยังไม่รู้เลยเนี่ย ขายดีขายดี อ่ะเดี๋ยวเราเดิน ดูรอบๆแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะจะได้ลิ้มลองหรือเปล่านะ หัวมือ เดี๋ยวจะโดน เอาละเจอละ เป็นหมูจุ่มพม่า ก็ ลองดีกว่าว่ารสชาติเป็นไงนะ ไม้สองบาทนี่ ลอง ลองดู กินช่วงฝนตกด้วยอากาศดี ร้อน นี่ น้ำจิ้ม นี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ส่วนอีกอันหนึ่งไม่รู้ ไม่รู้อะไร อ่ะเดี๋ยวลองเลย
อันนี้ต้องมีถ้วยให้
นี่ นี่จะเป็นมันนะ ลองน้ำจิ้มนี้ก่อนเลย จิ้มอะไรไม่รู้อะ ร้อนควันเข้าหน้า มันล้วนมันล้วน
เดี๋ยวมันหก มันหกไม่ไหว
เครื่องใน เออแต่น้ำจิ้มใช้ได้นะ น้ำจิ้มใช้ได้
อร่อยครับ จริง ลองดูลองดู เริ่มอร่อยแล้ว เนี่ยกินในหัวเลย
อืม ไม่รู้ว่าว่าส่วนไหนนะ
มันก็น่าก็น่าเชื่อ
จากไม้ อืม อันนี้เนื้อ
เนื้อหมูจ้า
ก็ น้ำจิ้มก็เหมือน เหมือนอะไรเหมือน เหมือนน้ำเย็นตาโฟอ่ะ ออกเปรี้ยวๆหน่อย มาลองต้องมาลองนะ เดี๋ยวมาไม่ถึง
อืมเนื้อหมู
กินต่อกินต่อโอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย หมูจุ่มพม่า ก็ฝนตกด้วย ก็ เดี๋ยว กลับที่พักแล้ว ก็ถือว่า มา สังขะก็ต้องมาลองนะ หมูจุ่มพม่า งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึงเนี่ยต้องเอาให้ครบ นะโอ้ยฝนตกเริ่มเปียกแล้วไปดีกว่า เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของสังขละบุรีนะครับเป็นยังไงกันบ้างก็ไม่รู้ว่าเที่ยวครบหรือเปล่านะถ้าขาดเหลือยังไงก็เพื่อนๆก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยแล้วกันนะก็ ถ้าผมพูดผิดหรือว่าผิดพลาดอะไรยังไงก็ขออภัย มาณที่นี้ด้วยข้อมูลอาจจะไม่แน่นไม่มีสาระอะไรเยอะแยะนะก็เป็นคลิปเที่ยวธรรมดาทั่วไปก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย เอส ซี Midnight Channel ครั้งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ